เจริญพรสำหรับวันนี้หลวงพี่ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ไมโครโฟน นะซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่เราเข้าซูมเนาะเราก็จะใช้ไมโครโฟนของอุปกรณ์นั้นๆนะอย่างเช่นถ้าเราใช้มือถือเราก็จะต้องใช้ไมโครโฟนของมือถือใช่ไหมเอ่ยนะ iPad ก็เช่นเดียวกันนะหรือว่าบางทีเรา เข้าซูมโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะเราก็จะใช้ไมโครโฟนเนี่ยของคอมพิวเตอร์นะซึ่งไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะ ให้คุณภาพเสียงความคมชัด เสียง ก็จะแตกต่างกันไปนะ ถ้าเราอยากที่จะอัปเกรดนะเรื่องของเสียงเนี่ยให้มัน ชัดเจนมากขึ้นนะเอาไว้ใช้ในการประชุมหรือว่าเวลาที่เรา เข้ามาใน Zoom แล้วเราเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์เราก็ จำเป็นที่จะต้องมีไมโครโฟนดีๆสักตัวหนึ่งนะเอาไว้ใช้งานนะโดยเฉพาะในยุคนี้เป็นยุคของการออนไลน์นะถ้าภาพคมชัดเสียงคมชัดก็จะทำให้ผู้รับชมเนี่ยสามารถชมได้อย่างสบายใจนะชมได้อย่างลื่นหูนะเวลาที่เราผลิตคอนเทนต์มาสักอย่างหนึ่งเราก็อยากที่จะให้ ผู้ชมนั้น รับชมกันได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นการที่เราทำคอนเทนต์มาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของภาพและเสียงนะโดยเฉพาะเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะถ้าเราทำคอนเทนต์ออกมาแล้วคนฟังไม่รู้เรื่อง แน่นอนคนก็ไม่ดูคนก็ไม่ฟังนะแต่ถ้าเราทำคอนเทนต์ออกมาแล้วโหเสียงมีความคมชัดนะเสียงดีนะฮะก็จะทำให้มีคนติดตามเรามากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านใดอยากที่จะอัปเกรดในเรื่องของเสียงนะเวลาที่เราเข้าประชุมใน Zoom นะหรือ live stream ต่างๆนะเราก็จะได้มีเสียงที่ดีและคมชัดมากขึ้นถ้าทุกๆท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะ สำหรับวันนี้นะหลวงพี่ก็จะมาแนะนำในเรื่องของไมโครโฟนกันก่อนนะซึ่งไมโครโฟนหลักๆที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็ มีอยู่2แบบนะซึ่งแบบแรกนะเป็นแบบนี้ ที่พวกเราเห็น ใช้ในงานทั่วๆไปนะซึ่งไมค์แบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นไมค์แบบ dynamic ไมค์แบบ dynamic เนี่ย ก็เป็นไมค์ที่เหมาะสำหรับงานกลางแจ้งงานคอนเสิร์ตนะงานที่ใช้ในศาลาวัดศาลาธรรมสภาต่างๆนะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าไมค์ชนิดนี้นะจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้า ก็คือตรงนี้นะด้านหน้าของไมค์ dynamic เวลาที่เราไปซื้อไมค์เราก็ต้องเลือกดูให้ดีด้วยว่ามันเป็นไมค์ชนิดไหนไปถามคนขายให้ดี อย่างเช่นไมค์นี้เป็นไมค์ dynamic ใช่ไหมเอ่ยเวลาที่มันรับเสียงมันก็จะรับเสียงเฉพาะด้านหน้า ด้านหน้าคือตรงนี้นะเราก็คือเวลาที่เราพูดเราก็จะพูดไมค์แบบนี้ใช่ไหมเอ่ยเอาไว้ใกล้ๆนะยิ่งใกล้ไมค์เท่าไหร่เสียงก็จะยิ่งดี ขึ้นมากเท่านั้น นะ ถ้ายิ่งไกลยิ่งไกลเสียงก็จะยิ่งเบาเสียงก็จะยิ่งเบาเพราะฉะนั้นไมค์ชนิดนี้เวลาที่เราใช้งานนะเราต้องเอาไว้ใกล้ๆปากแล้วเสียงมันก็จะดีเสียงรอบข้างก็จะไม่เข้ามา นี่คือเรียกว่าเป็นไมค์ dynamic ต่อไปนะเป็นไมค์ ที่หลวงพี่ถืออยู่เห็นไหมเอ่ย อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นไมค์ คอนเดนเซอร์นะไมค์คอนเดนเซอร์ถ้าเราสังเกตเห็นนะว่ามันจะมีเป็นขาตั้งไมค์นะหรือว่า มีเป็นสายเป็น USB นะซึ่งไมค์ชนิด นี้เรียกว่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะซึ่งรูปแบบการรับของไมค์คอนเดนเซอร์นะ เหมาะกับงานที่อยู่ในห้องสตูดิโอหรือว่าอยู่ในห้องเงียบๆนะเพราะว่าเป็นไมค์ที่เหมาะกับการอัดเสียง ไมค์ชนิดนี้นะเป็นไมค์ที่มีความไวต่อเสียงมากๆเลย ถ้าเราเลือกใช้ไมค์ชนิดนี้นะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเราก็อาจจะต้องอยู่ในห้องที่เงียบๆอยู่ในห้องสตูดิโอ นะซึ่งไมค์ชนิดนี้แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะให้คุณภาพเสียงที่แตกต่างกันไปแต่หลักๆแล้วไมค์ชนิดนี้จะให้เสียงที่มีความอิ่มนะมีความหนา นะเพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับการมาทำ live stream หรือว่าเหมาะกับการทำพอดแคสต์นะ ไว้สำหรับในการพูดอย่างเดียวนะและไมค์ชนิดนี้นะวิธีการใช้นะดูอย่างหน้าจอนะมันจะเป็นรูปแบบ การรับเสียงแบบ cardioid นะถ้าเราได้ไมค์ คอนเดนเซอร์มานะเราก็ต้องดูด้วยว่ามันรับเสียงตรงไหนอย่างไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็จะรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะซึ่งส่วนใหญ่เลยไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเขาจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบ cardioid เดี๋ยวเรามาดูภาพนะ cardioid ก็คือตรงนี้เห็นไหมรูปแบบการรับเสียงก็คือจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้า อย่างไมค์ตัวเนี้ยมันก็จะรับเสียงเฉพาะด้านหน้าตรงนี้ ใครที่อยู่ด้านหลังไมค์ใครที่อยู่ด้านหลังไมค์ก็จะไม่ได้ยิน เสียงก็จะไม่เข้ามาในไมค์หรือถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแบบเบาๆน้อยๆเวลาที่เราใช้งานเราก็ต้องตั้งเอาไว้ให้มันใกล้ๆปากแบบนี้หรือว่าจะเอาวางไว้ ไกลๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็หัน ด้านหน้า ของไมค์เนี่ย ด้านหน้าของไมค์ให้มันรับกับปากของเรา นี่คือหลักการใช้งานนะสมมุติเราออกซูมนะออก live stream เราก็วางไมค์ในลักษณะแบบนี้เลยก็ได้ที่หลวงพี่วางอยู่เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ดูนะ ทดสอบอันนี้ก็เป็นเสียงไมค์จาก ตัวคอนเดนเซอร์ตัวนี้เอาวางไว้ใกล้ๆปากประมาณนี้ ประมาณระยะห่างประมาณ30เซนเราก็ต้องไปดูด้วยนะว่าไมค์แต่ละยี่ห้อไมค์แต่ละรูปแบบเนี่ย มันลักษณะการใช้งานของมันเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าเราวางไว้ไกลๆแบบนี้เสียงมันก็จะ ดูไกลๆเสียงมันก็จะไม่อิ่มเสียงมันก็อาจจะมีความ ดูก้องๆนิดหน่อยแต่ว่าถ้าท่านใดทำพอดแคสต์นะ ทำโดยที่ ไม่ได้ออกหน้าออกตานะ <laughs> ไม่มีภาพเราก็เวลาที่เราอัดเสียงนะเราก็เอาไมค์เนี่ย เข้ามาไว้ที่ใกล้ๆปากได้เลยแล้วก็เวลาที่เราอัดเนี่ย ก็ ใช้น้ำเสียงปกติไม่ต้องเสียงดังอย่างพี่เนี่ยตอนเนี้ยเอาไมค์มาไว้ใกล้ๆปากเนี่ยถ้าทุกท่านฟังแล้วก็จะรู้เลยว่าไมค์เนี่ย เสียงมันอิ่มแล้วก็คมชัดเวลาที่เราไปฟังพอดแคสต์เนี่ยมันก็จะน้ำเสียงประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวต่อไปมาใช้ไมค์ปกติดู สำหรับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำการใช้ไมค์คร่าวๆนะ ต่อไปนะหลวงพี่ก็จะมาสอนพวกเรานะใช้ ไมโครโฟน เชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน Zoom เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะอันดับแรกเลยไมค์ที่หลวงพี่จะใช้ในวันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์ที่หลวงพี่จะเอามาใช้ในวันนี้มันก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไมค์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นสาย USB นะซึ่งสาย USB เนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคอมพิวเตอร์ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อไมค์นะเราก็ซื้อไมค์ที่เราต้องการใช้งานไม่ว่าจะเป็นไมค์ในรูปแบบของ dynamic หรือว่าในรูปแบบของคอนเดนเซอร์และว่าที่เราเลือกซื้อเนี่ยก็เลือกซื้อที่เป็นสาย USB นะใช้ง่ายใช้สะดวกโดยที่เราไม่ต้องไปเชื่อมกับมิกเซอร์เลย เมื่อเราได้ไมค์มาแล้ว เราก็เอามาเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็เอาเข้าแอปพลิเคชัน Zoom ได้เลยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะเราก็เปิดแอปพลิเคชัน Zoom นะแอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็ Sign in ให้เรียบร้อยนะก่อนที่เราจะจอยนะเข้าไปที่ห้องประชุมเราก็มาที่ รูปโปรไฟล์ของเราก่อน มาที่รูปโปรไฟล์ของเราก่อนแล้วก็มาที่ Setting มาตั้งค่าไมค์กันก่อน แล้วก็มาที่รูป Audio ตรงนี้นะเป็นรูปหูฟังตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลย Audio นะ จากนั้นเราก็จะเจอฟังก์ชันใช้งานอยู่ 2 อันก็คือ Speaker กับไมโครโฟนนะ Speaker นี่ก็คือ เสียงของคนใน Zoom เวลาที่เราจะได้ยินเสียง คนใน Zoom หรือว่าเสียงถ่ายทอดงานบุญเราก็มาเลือก Speaker ให้เสียงมันออกตามอุปกรณ์ที่เรามีตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะไมโครโฟนเราก็จะมาใช้ฟังก์ชันตรงนี้ในการเลือกไมโครโฟนของเรานะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะใช้เป็น ไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเอ่ยอันนี้จะเป็นไมโครโฟนAiry นะของ Realtek Audio เนี่ยก็คือเป็นไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็สังเกตว่า มันก็จะมีเสียงเนี่ยเข้ามาเวลาที่เราพูด อันนี้ก็คือเป็นเลเวลเสียงนะที่เราพูด จากอันนี้เราจะเห็นว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์นะเพราะว่าหลวงพี่ยังไม่ได้เสียบถ้าหลวงพี่เสียบเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจออุปกรณ์ ของไมค์ของเรา เวลาที่ เราได้ไมค์ของเรามาแล้ว เราก็นำมาเสียบเข้ากับ คอมพิวเตอร์นะเมื่อเราเสียบไมค์เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย มันก็จะเจออุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะอย่างไมโครโฟนของหลวงพี่ชื่อว่าไมโครโฟน Fifine K690 เมื่อเสียบอุปกรณ์ไปปุ๊บมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะลองเอาออกก่อนดูนะตรงตอนนี้มีอยู่เดี๋ยวจะลองเอาออก เสียบสายออกปุ๊บ ไม่มีแล้วเห็นไหมอุปกรณ์ไม่ปรากฏนะ ถ้าหลวงพี่เสียบสายเข้าไป เราก็จะเจออุปกรณ์ไมค์ของเรา มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงไมโครโฟนตรงนี้นะ เราก็เลือกไปเลย พอเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ ถ้าไมโครโฟนใช้งานได้นะ มันก็จะมีเลเวลเสียงขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ถ้าหลวงพี่ลองเงียบนะ เลเวลเสียงก็จะไม่มี ใช่ไหมแสดงว่า มันเป็นไมโครโฟนตัวนี้นะ และเวลาที่เราใช้งานไมโครโฟนนะ ก็ให้เราติ๊ก ปกติถ้ามาลงโปรแกรมใหม่ๆ ตรงนี้มันจะถูกติ๊กไว้ให้ แล้วก็เลือกติ๊กถูกออกนะ Suppression Background Noise ก็ให้เลือกเป็น Auto เอาไว้นะ Auto เอาไว้ แค่นี้นะ แค่นี้ก็จะทำให้เสียงของเราเนี่ย คมชัดนะ เวลาที่เราเอาเข้าไปใน Zoom เมื่อเราทดลองและเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะ test ได้นะ test ไมค์ตรงนี้ได้ เรามันก็จะขึ้นคำว่า recording แสดงว่าเนี่ยมันกำลัง record อยู่ แล้วเราก็ลอง พอเรา test ไมค์เสร็จแล้วเราก็ลองฟังเสียงไมค์ของเราเนี่ยได้เลยนะ ได้เลย เดี๋ยวลองดูนะมันจะ test ไมค์มาอีกครั้งหนึ่งนะ ทดสอบไมค์ 1 2 3 4 5 6
ทดสอบไมค์ 1 2 3 4 5 6
เราก็สามารถที่จะทดสอบไมค์ของเราเนี่ยก่อนได้เลยว่าไมค์ของเราเนี่ยคมชัดหรือเปล่า เมื่อเราทดสอบไมค์ของเราเสร็จแล้ว ไมค์ของเราเข้าไปใน Zoom แล้วเราก็ ปิดการตั้งค่านี้เลยแล้วเราก็เข้าไป จอยห้องประชุมหรือว่าถ้าเราเป็นคนเปิดห้องประชุมเองเราก็กด Start ตรงนี้ เราก็ join with computer video เราสังเกตว่าเมื่อเราจอยเข้ามาแล้วเนี่ย ไมโครโฟนของเราตรงนี้มันก็จะติ๊กถูกเอาไว้ให้เลย แล้วก็จะมีเลเวลเขียวๆตรงนี้ขึ้น ก็แสดงว่าไมโครโฟนของเราเนี่ยเข้าไปใน Zoom เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะในการเพิ่มอุปกรณ์ไมค์ เข้าไปในแอปพลิเคชัน Zoom ก็หวังว่าทุกๆท่านจะได้ความรู้ตรงนี้เอาไว้ใช้ในการทำงานในการเลี้ยงชีพ หรือเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคออนไลน์อย่างนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร